สวัสดีชาวโลกเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายนนะฮะ วันนี้เรามาอยู่แถวแถวสวนจตุจักรตอน 5:30นะฮะ เพราะว่าจริงๆเรามีงานวิ่ง IHG Run for Good นะฮะ ที่สวนรถไฟ นะฮะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเราลงแบบ fun run 4 กิโลเมตร และวันอาทิตย์มันก็จะตรงกับโปรแกรมวิ่งของเรา ซึ่งเราต้องวิ่ง 6.64 กิโลเมตรนะฮะ เราก็จะเริ่ม ออกกำลังกายตั้งแต่ก่อนงานนี่เลยนะฮะเพราะว่ากว่าเราจะเดินไปถึงบริเวณที่จัดงานก็น่าจะเป็นกิโลนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ pause เราก็เดินต่อเพื่อให้มันครบ 6.64 กิโลนะฮะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเรากดเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตรงนี้เลย จับ GPS ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่สวนรถไฟนะฮะ เริ่ม 3 2 1 ปึ๊บ ก็คนมางานเดียวกับเรามากมายเลยนะฮะ เดินมาทางเดียวกันเลย อันนี้เราเข้าสวนรถไฟแล้ว ไม่เคยมาสวนรถไฟเช้าขนาดนี้มาก่อน ตรงนี้เป็นทางแยกเนาะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงกลาง ซึ่งเป็นจุดปล่อยตัว เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางขวาก่อน จากที่เดินหน้าจุดจอดรถถึงตรงนี้ก็คือ หมดระยะ warm up พอดีนะฮะ แล้วก็ เข้าสู่ระยะออกกำลังกายดังนั้น แล้วก็เริ่มออกกำลังกายตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวพอถึงจุดปล่อยตัวเรา pause ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มปล่อยตัวเราก็ ค่อย continue ของเรา เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะ จริงๆตกตั้งแต่เย็นเมื่อวานตกหนักด้วย ถนนก็ยังเปียกอยู่ วันนี้ก็ ดูจะลื่น มาถึงตรงกลาง ที่จัดงานแล้วนะฮะ เดินจากที่จอดรถมาถึงตรงนี้ก็คือ 1 กิโลพอดี ตอนนี้เป็นช่วงพิธีเปิดของเขานะฮะ ตอนนี้ 5:43 เดี๋ยวเขาจะต้องปล่อยตัว 10 กิโลก่อนนะฮะ ปล่อยตัวตอน 6 โมง แล้วของเรา 4 กิโลปล่อยตัวตอน 6:10 ดังนั้นฉันเดินเล่นก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมา เดินเล่นไปก่อน เดินเล่นไปไปมาๆนี่ก็เหลือระยะออกกำลังกายแค่ 4.8 ละ อ่ะ ก็พอดีกับรอบวิ่งเขานะ เดี๋ยวกำลังจะ 6 โมงละ อัน 10 กิโลกำลังจะปล่อยตัวละ ของเรา 4 กิโลนะครับ ปล่อยตัวต่อไป อ่ะ เราอยู่ตรง จุดรอปล่อยตัวแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ รอบออกกำลังกาย 2 กิโลแรกของเรา speed ก็จะ ช้าๆหน่อยนะ รอเขาปล่อยตัว อ่ะ ก็ของ 10 โลไปก่อนแล้ว รออีก 10 นาทีนะฮะ ซึ่งเราคงเน้นออกช้าๆ ไม่ต้องรีบนะฮะ ดังนั้นปล่อยเขาไปต่อแถวก่อน <laughs>
นะคะ
อ่ะ
เราจะเป็น
ก็เดินไปตรงจุดปล่อยตัวแล้วนะฮะ คนเพียบเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เราเหลือเวลาอีก6 นาทีเยอะแยะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจัดระเบียบความสมดุลสักเล็กน้อยนะคะ
ทุกคนด้านหลังขยับกันขึ้นมาได้เลยนะคะแล้ว
สวยงามมากอย่าหยุดอย่าหยุด
ปล่อยเขาไปก่อนเลยจ้า ไปไป ไปไป โอเค
ครอบครัวด้วยนะคะตื่นเช้า
หนึ่งรอบสวนจ้า
ใช่แล้วค่ะนักวิ่งด้านหลังนะคะส่วนใครที่
ไปกัน ก็ลองจ็อกช้าๆดู ช้าแบบช้ามาก อันนี้ก็คือทางไปบ้านน้องนกเขาจุด ก็ข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็น checkpoint ของกลุ่ม 10 โล อันนี้ถึงประตูทางเข้า สวนรถไฟนะฮะ เราก็ต้อง วนต่อไป ขณะนี้ 6:24 นาที เรา jog มาตลอดเลย ประหลาดใจตัวเองเหมือนกันที่ทำได้ สู้ต่อไป Water Station ผ่านก่อนนะ ผ่านก่อนนะ อันนี้เรา ถึง ประตูด้านในของสวนรถไฟแล้วนะฮะ เราก็ยังจ็อกได้อยู่ โอเค ไปกันต่อ หวังว่าจะจ็อกไปได้ครบรอบ 6 โมงกว่าๆอากาศดีอยู่นะ ยังจ็อกอยู่ยังจ็อกอยู่ ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ยังจ็อกอยู่ยังจ็อกอยู่ ก็ข้างหน้าคือ ทางแยกไป สะพานขึ้นนกเนาะ สวน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตรงไปอีกหน่อยก็ จะเป็นทางเลี้ยว ไปบ้านนกน้องจุด ก็น่าจะเป็นทางที่ เลี้ยวกลับไปเข้าเส้นชัยนะฮะ และยังจ็อกมาอยู่ถึงตอนนี้ โคตร ภูมิใจตัวเองฮ่า เราจะ jog ต่อไปจนถึง อย่างน้อยทางเลี้ยวเข้าเส้นชัยนะ หรือเข้าเส้นชัยไปเลยดีวะ <laughs> อ่ะดู กำลังก่อนนะ จุดแจกน้ำที่2 10 กิโลรอบ2เขาก็ จะรับหนังยางนะ
นักวิ่ง 4 กิโลเลี้ยวซ้ายนะคะ 9 กิโลรอบ 1 รอบ 2 ตรงไปรอบ
4 กิโล เลี้ยวซ้าย
3 เลี้ยวซ้ายนะคะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วไปต่อให้ถึงเส้นชัย เห็นเส้นชัยแล้ว เส้นชัยแล้ว
ด้านหลังนะคะกำลังเดินชมสวนกันอยู่ ไม่ต้องรีบนะคะ วันนี้เรามีอาหารให้เยอะมากๆเลยนะคะ ค่อยๆเดินค่อยๆวิ่งมานะคะ 9 กิโลเมตรเริ่มเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะคะ วันนี้แค่คุณเริ่มต้นออกกำลังกายก็ถือว่าดีแล้วนะคะ นอกจากเราจะได้ออกกำลังกายแล้วเรายังได้ทำบุญกันด้วยนะคะวันนี้
Cool down ก่อน cool down ก่อน เข้าเส้นชัยแล้ว ได้เหรียญแล้ว
ด้านหลังใกล้ถึงแล้วนะคะอีกนิดเดียว
เหรียญ จริงๆ workout เรายังไม่หมด จะเหลืออีกประมาณ500 เมตร ก็ จะเดินไปเดินมานี่แหละแล้วก็ต่อ cool down อีก300 เมตร นั่นแหละเดี๋ยวเดินไปเดินมาแถวนี้
มอบรางวัลนะคะเพื่อมอบรายได้ทั้งหมดนะคะให้กับมูลนิธิ
เหลืออีก 100 กว่าเมตร จะครบ ก็ ไป เดินวนต่อไปเรื่อยๆ
รามาธิบดีนะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะคะ
cool down แล้วจ้า cool down แล้วจ้า
เดี๋ยวเรามี lucky draw กันตอน
โอเคก็เดินไปอีก300 เมตร
ช่วงเวลาไฮไลท์สนุกสนานของเรานะคะ
โดยประมาณ ก็งานนี้เขาบอกว่ามี Lucky Draw นะฮะ ตอนจบงานเป็น รางวัลโรงแรม ในเครือ IHG ก็ไม่รู้จะอยู่ถึงจบงานไหมนะ ถ้าอยู่ก็ลองมาลุ้นกัน <laughs> ครบแล้วไปหาอะไรกินกันเดี๋ยว อันนี้ก็ บูธต่างๆนะฮะ แซนด์วิชขายดีคิวยาว เราไปข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วกัน เอ๊ะมีสปาเกตตี้พริกแห้ง อุ้ย ของโปรดของฉันโค้กซีโร่
นี้หมายเลขที่ออก 0647 ค่ะ
ก็อยู่จนเขาประกาศรางวัล lucky draw นะฮะรางวัลที่1เป็น ที่พักที่ รีสอร์ทในมาลดีฟซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้ <laughs> สักรางวัลเลยนะฮะก็กลับละปิด vlog วันนี้ bye bye